สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ครูจะมาชวนพวกเราคุยเรื่องใกล้ตัวเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ และทุกคนอาจเคยได้ยินคำนี้มาบ้างแล้ว นั่นคือคำว่าผลประโยชน์ทับซ้อนค่ะ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องใหญ่โต แต่จริงๆ แล้วมันคือเรื่องที่เกิดขึ้นได้รอบตัวเราเลยค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าผลประโยชน์ทับซ้อนคืออะไร มันคือสถานการณ์ที่คนเรามีหมวกสองใบ ใบหนึ่งคือหน้าที่ที่ต้องทำเพื่อส่วนรวม แต่อีกใบคือ ผลประโยชน์ส่วนตัวที่ทำให้การตัดสินใจไม่เป็นธรรมนั่นเองค่ะ และนี่เป็นลักษณะของปัญหาของผลประโยชน์ทับซ้อนค่ะ หนึ่ง ใช้อำนาจเพื่อพวกพ้อง เช่น ผู้ใหญ่บ้านเอางบชุมชนมาทำถนนเข้าที่ดินตัวเองก่อน สอง ตัดสินใจไม่เป็นกลาง เช่น กรรมการให้คะแนนพิเศษแก่ลูกศิษย์เก่า สาม ผลประโยชน์ส่วนตัวกระทบหน้าที่ เช่น อาจารย์แอบใช้เครื่องมือในมหาวิทยาลัยมาทำธุรกิจสตาร์ทอัพของตัวเอง
แล้วผลกระทบของมันจะร้ายแรงแค่ไหนครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ นี่จะเป็นตัวอย่างของผลกระทบนะคะ หนึ่ง ทำลายความเชื่อมั่น ทำให้คนไม่เชื่อถือในนักการเมืองและระบบการเมืองค่ะ สอง บริการสาธารณะแย่ลง งบประมาณถูกโกง ทำให้โรงพยาบาลขาดแคลนยา หรือถนนหนทางไม่ได้รับการซ่อมแซมค่ะ สาม เกิดความเหลื่อมล้ำ คนทั่วไปเสียโอกาส เพราะตำแหน่งหรือโครงการดีๆ ตกไปอยู่กับคนที่มีเส้นสายค่ะ
แล้วเราจะแก้ไขมันได้อย่างไรบ้างครับ
หนึ่ง เปิดเผยทรัพย์สิน ให้ผู้มีอำนาจแสดงบัญชีทรัพย์สิน เพื่อให้ตรวจสอบได้ว่าไม่มีการโกง สอง ตรวจสอบออนไลน์ ใช้ระบบจัดซื้อจัดจ้างแบบออนไลน์ที่ทุกคนสามารถตรวจสอบได้ สาม มีคณะกรรมการอิสระ ตั้งหน่วยงานที่ไม่ขึ้นตรงกับใครมาตรวจสอบการใช้เงินของรัฐ สี่ ประชาชนมีส่วนร่วม เปิดโอกาสให้คนทั่วไปเข้ามาตรวจสอบนโยบายของท้องถิ่นได้ และเพื่อสังคมที่โปร่งใสและเป็นธรรม เริ่มได้ที่ตัวเรา ผลประโยชน์ทับซ้อนเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราทุกคนต้องช่วยกันเฝ้าระวัง เพื่อสร้างสังคมที่โปร่งใสและเป็นธรรมค่ะ อย่าลืมทำแบบทดสอบหลังเรียนกันนะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ